รีวิวการ์ดใหม่แวนไทย สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Themis Pyxis แล้ววันนี้เรามาอยู่กับรีวิวการ์ดใหม่แวนไทยแบบคลิปยาวใน nation ของ Brandt Gate ตามปกคลิปเลย โดยของ Brandt Gate ก็ส่วนใหญ่จะเป็น Encounter กับของ sup ที่เป็นตัวของเอวา โอเค เรามาดูกันอันแรกเลยดีกว่า น่าจะเป็นผู้สร้างสัตว์ประหลาดอาคิเต้ตามที่ผมเคยทำในรีวิวการ์ดใหม่แวนไทยไป เป็น deck ที่สามารถทำได้ 4 wave และมีพลังบุกค่อนข้างจะรุนแรงเมื่อเรา call ไคจูที่มีตัวซ้ำกันกับในออเดอร์ ซึ่ง deck นี้จะเล่นกับออเดอร์งานวิจัยที่เป็นออเดอร์การวิจัยกระแสพลังงาน ซึ่งเรามาอธิบายเทคของตัวอาคิเต้กันก่อนดีกว่าอาคิเต้นั้น ถ้าหากว่าเราลง rear guard ที่มีชื่อสัตว์ประหลาดในชื่อการ์ด เราสามารถเอา unit ที่มีชื่อเหมือนกับ unit ที่ call จาก order zone ลง drop ได้เพื่อให้ unit ที่ call นั้นพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่า เราจะ call ตัวหน้าซ้ำมาในตอน main phase แล้วค่อยปั่นพลังใน main phase หรือว่าเราจะเอาเก็บไว้ปั่น wave ก็ได้ เพราะยังไง deck อาคิเต้ก็สามารถรีดกองได้จากเทคที่ว่าเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า order zone มีงานวิจัยอยู่ counter blast 1ทำความสามารถด้านล่างทั้งหมด ก็คือถ้าหากว่าใน order zone มีงานวิจัย 3 ใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ของคุณ1ใบที่ติดสัตว์ประหลาดเอาเข้า order zone และอีกเทคนึงก็คือดู top กอง 7 ใบ แล้วก็ call สัตว์ประหลาดลงมา ซึ่งตัวเทคนี้แหละ ที่จะทำให้สามารถปั่น wave ได้ และเรายังสามารถเก็บไคจูกลับเข้าไป order zone ได้ด้วย แต่ว่าก็ต้องมีงานวิจัย 3 ใบนะ เพราะฉะนั้นอาจจะใส่งานวิจัยของเอวาไปช่วยก็ได้เอวาเกรด2จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวของอาคิเต้ แล้วก็ไปที่ออเดอร์การวิจัยกระแสพลังงานที่ทุกคนเรียกว่าภูเขาไฟ แต่จริงๆ มันคือไคจูนะ ก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้า order zone แสดง top กอง 5 ใบ จากนั้นเลือกสัตว์ประหลาดไม่เกิน 2 ใบ 1 ใบเอาขึ้นมือและอีก 1 ใบเอาลง drop เอวาก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าใช้ไม่เยอะสำหรับบางคนนะ แล้วก็อีกเทคหนึ่ง Act Order Zone rest การ์ดใบนี้จากนั้นเลือกไคจูจาก drop zone เอาเข้า Order Zone ก็เอาไว้ใช้กับอาคิเต้เนาะ ถ้าเป็นตัวของเอวาก็จะใช้แค่เทคบนในการหาไคจู เรามาดูไคจูที่ใช้เล่นกันดีกว่านะ เรามากันที่สัตว์ประหลาดคลื่นไฟฟ้าเวบีรอส ก็ unit ตัวนี้ เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear ถ้าหากว่า van เป็น Glitter ที่ติดชื่อเอวาหรือว่า van เป็นอาคิเต้ soul blast 2จั่ว1ลงมาสามารถจั่วฟรีได้เพราะยังไง 2 deck นี้ soul ค่อนข้างจะหนาอยู่แล้ว มี soul ให้ระบายได้ตลอด เพราะว่า 2 deck นี้ยังไงก็ไม่ค่อยได้ใช้ soul อยู่แล้ว เลยมีตัวนี้มาใช้ soul 2จั่วได้ แล้วก็อีกเทคนึงก็คือคอน rear guard ใน turn คุณถ้ามีออเดอร์งานวิจัย 3 ใบหรือมากกว่า พลังเพิ่มขึ้น 5,000 เป็นตัว boost 13,000 และเป็นไคจูเพราะฉะนั้นสามารถใช้ออเดอร์เปิดหาได้นะ ต่อมา เรายังอยู่กันที่เซตของตัวอาคิเต้อยู่ก็คือสัตว์ประหลาดภูเขาไฟโกคาเทล่า ก็ unit นี้จะมี text auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard นะ counter blast 1เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบที่เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าจำนวนการ์ดออเดอร์งานวิจัย ใน order zone retire unit นั้น ก็คือถ้าเรามีออเดอร์งานวิจัย3ใบหรือมากกว่า เราก็สามารถเลือกเกรดต่ำกว่านั้นได้ แล้วก็อีกเทคหนึ่งก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าบน order zone ของคุณมีงานวิจัย3ใบหรือมากกว่าพลังเพิ่มขึ้น 5,000 เป็นตัวตี 18,000 บวกกับเทคอาคิเต้ไปอีกก็สามารถตีได้แรงมากกว่านั้นอีก ต่อมาสัตว์ประหลาดวาตภัยไซโคกาเดก็มี text auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard เนาะ เลือก unit ที่มีคำว่าสัตว์ประหลาดในชื่อการ์ดจาก drop 1ใบเอาเข้า order zone ได้เลย ก็เป็นตัวปั๊ม order zone ได้เรื่อยๆเนาะเพราะว่า เวลาเราลงไคจูเนี่ยเราจะต้องการปัดพลัง พอเราลง unit ตัวนี้มา เราก็สามารถเอาไคจูลงสลับได้เรื่อยๆ จากเทค และทีนี้ใน order zone ของเราก็จะมีไคจูเยอะขึ้น เราก็สามารถปัดพลังได้มากขึ้น เช่นกัน แล้วก็ text คอน guardian เนาะถ้า order zone มีงานวิจัย2ใบมากกว่า unit นี้ shield เพิ่มขึ้น 5,000 เป็นตัว shield หมื่นเนาะเป็นการ์ดที่เอามา ลงเพื่อเก็บของแล้วก็เอามา การ์ดมือก็ได้ shield หมื่นหรือจะ intercept ก็ได้ intercept หมื่น ต่อมาเรามาที่ Glitter กันบ้างเป็นดาบเพลิงทมิฬระอุออฟสคูไดเนาะเป็นออฟสคูไดเกรด2ก็ text คอนทั้งหมดเลย เป็นคอน rear guard กับ guardian ถ้า order zone ของคุณมีเซตออเดอร์3ใบหรือมากกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 และได้ shield เพิ่มขึ้นอีก 5,000 ส่งผลใน turn คู่แข่งด้วย ก็จะเป็นตัวตี 15,000 กับ shield หมื่นเนาะ แล้วก็ text Glitter เอวา คอน rear guard เมื่อ unit นี้ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถใน turn นี้ และ order zone ของคุณมีงานวิจัย 3 ใบหรือมากกว่า unit นี้จะตีแถวหน้าทั้งแถวเลย ก็เป็นตัวเอามาไว้กวาดหน้าสำหรับ deck ที่ มีแถวหน้าแล้วว่าปูบอร์ดยาก ก็จะทำให้ deck นั้นเล่นยากขึ้น แถมเป็นตัวตี 15,000ด้วย จะไม่รวมกับเทคอื่นๆที่เพิ่มเติมมาอาจจะมี Persona หรืออาจจะมีอะไรประมาณนี้ ก็ Obscure ก็จะตีแรงขึ้นไปอีก เป็นตัวกวาดหน้าของเอวา แล้วก็ ออเดอร์ที่ทุกคนต้องการมากๆสำหรับตัวเอวาก็คือโลกใบนี้ห้องวิจัยสีคราม ก็เป็นออเดอร์ที่เอาไว้ใช้ปูบอร์ด และสามารถ Active Text ด้านล่างได้เลยที่ว่าต้อง call จากค่า cost ความสามารถเนาะ ก็คือ โลกใบนี้คือห้องวิจัยสีครามมีเทคว่า สามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้ถ้าหากว่า van เป็น Glitter ที่มีเอวา auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ order zone ดู top กอง 5 ใบ จากนั้นเลือกไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกอง ก็สามารถ call อะไรก็ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่จะ call เป็น Obscure Drive แล้วก็ Text Act Order Zone One per turn Soul Blast 1 rest งานวิจัย 3 ใบ รวมตัวเองได้ แล้วก็เลือก Glitter 1ใบ พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ไอเทคตรงนี้แหละที่ทำให้ Obscure Drive ตีแรงขึ้น หรือจะปัดเอวาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะปัด Obscure Drive มากกว่า แล้วก็มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจในบล็อกนี้อีกก็คือ ride line ของอาคิเต้ ซึ่ง ride line ของอาคิเต้นั้นติดไคจู ทั้ง 3 ตัวเลย ทั้ง 3 4 ตัวเลย ride line 0ถึง4ติดไคจูหมดเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่เอาบล็อกนี้ก็คงไม่ได้มาเอาตัวอาคิเต้หรอก น่าจะเอาแค่ ride line เพราะว่า text มันก็คือ text ของตัวเอวาเลย แต่ว่ามันคนละชื่อกัน และถามว่าจะเอา ride line ของตัวอาคิเต้ไปทำไม นั่นแหละ เพราะว่าพวกเขานั้นรอแปลงร่างเป็นมนุษย์ค้างคาวกันอยู่ <laughs> ประมาณนี้ ก็สำหรับของบล็อกนี้สีเทามีไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ที่เป็นการ์ดน่าสนใจนะ ถ้าเทียบกับสีแดงที่มีให้อธิบายเยอะมาก แต่โดยรวมผมขอบอกเลยสีเทาเนี่ยเป็น deck ที่ถึงจะมีของเสริมน้อย แต่ว่าของเสริมคุณภาพค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่สีเทามันก็คือ nation ที่เล่นของซ้ำๆเดิมๆแล้วก็ใช้ของสามัญบาง deck ก็แย่งของกันประมาณนี้ เพราะงั้นสีเทาเลยจะมีให้รีวิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ nation อื่น เพราะส่วนใหญ่จะเป็นของ nation ตัวเองของ deck ตัวเองไม่เหมือนกับของ deck อื่นที่มันเป็นของสามัญได้ มันเลยจะมีเทคค่อนข้างจะเยอะ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับรีวิวการ์ดใหม่แวนไท nation Brandt Gate เนาะ คลิปนี้อาจจะยาวไม่เท่า Dragon Empire แต่ว่าคลิปนี้ผมก็ตั้งใจตัดนะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยยอดผมมันเยอะนะ แต่ว่ายอด sub มันน้อยไปหน่อย เดี๋ยวไว้1,500 sub ผมจะมีกิจกรรมแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่ากิจกรรมอะไรก็ติดตามผมไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอน 1,500 sub ผมจะมาจัดกิจกรรม ส่วนคลิปนี้นั้นผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าผมน่าจะทำเป็น Dark State เพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารีวิวการ์ดใหม่แวนไทยของ Dark State ส่วนสำหรับคลิปนี้Brandt Gate D-BT08 ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ ขอให้ดวงดาวคุ้มครองทุกๆท่าน